สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The Crown ครับ และเป็น The Crown ชุดที่ 9 ของซีรีส์ The Crown นั่นคือ The Crown of China หลังจากยุคสมัยของบูเช็กเทียนได้จบลง ราชวงศ์ถังกลับมาปกครองประเทศ แต่การกลับมาของราชวงศ์ถังครั้งนี้ มันไม่ได้รุ่งเรืองเหมือนในรัชสมัยไข่หยวนในสมัยถังไท่จง หรือ แม้แต่ความรุ่งเรืองในสมัยบูเช็กเทียน ราชวงศ์ถังหลังจากนี้ บรรดาจักรพรรดิทั้งหลายที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมาครองราชย์ไม่สามารถรักษาไว้ได้ และราชวงศ์ถังก็ถึงแก่กาวอับปางลง และนี่คือเรื่องราวของเหล่าจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ถัง หลังยุคบูเช็กเทียนครับ หลังรัชสมัยของบูเช็กเทียน พระโอรสองค์โตของบูเช็กเทียนได้กลับขึ้นมาครองราชย์ครับ นั่นก็คือจักรพรรดิถังจงจง ถังจงจงเป็นโอรสที่เกิดจากจักรพรรดิถังเกาจง และพระนางบูเช็กเทียน เป็นลูกชายคนที่3นะครับ ขึ้นครองราชย์ทั้งสิ้น2ครั้งครับ โดยครั้งแรกเนี่ยครองราชย์ต่อจากพระบิดาที่สวรรคตไปในปี 684 ซึ่งอำนาจในราชสำนักทั้งสิ้นทั้งปวงอย่างที่เรารู้จากสอนตอนที่แล้วก็คือ อยู่ในมือของพระราชมารดา ซึ่งก็คือพระนางบูเช็กเทียน พระองค์ขัดแย้งกับพระมารดาครับทำให้ครองราชย์ได้เพียงแค่2เดือนเท่านั้น พระนางบูเช็กเทียนก็ก่อรัฐประหารปลดพระองค์ออกจากตำแหน่ง กลายเป็นหลู่หลิงอ๋อง แล้วก็นำตัวไปกักบริเวณเอาไว้ แล้วก็ส่งผลให้พระอนุชาก็คือถังรุยจงได้ขึ้นครองราชย์โดยอยู่ใต้เงื้อมเงาอำนาจของพระนางบูเช็กเทียน จนกระทั่งสละบัลลังก์แล้วก็ถวายพระราชบัลลังก์ให้บูเช็กเทียนขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิ จนกระทั่งปี 698 ครับ ท่ามกลางการแย่งชิงอำนาจภายในราชสำนักของบูเช็กเทียน พระนางได้มีรับสั่งให้ปลดปล่อยตัวถังจงจงออกจากที่คุมขังหลังจากที่ถูกกักบริเวณนาน 14 ปี และในปี 705 ก็ทรงมอบราชสมบัติให้กับถังจงจงขึ้นครองราชย์กลับมาครองราชย์เป็นครั้งที่2 โดยหลังจากขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานนัก ไม่ทันถึงปีเลยนะครับ พระนางบูเช็กเทียนก็สวรรคต ถังจงจงก็ปกครองบ้านเมืองไปเองครับ โดยที่ไม่มีเงาของพระมารดาอีก แต่ทว่าแม้ว่าการกลับมาของพระองค์จะคือการฟื้นฟูราชวงศ์ถังให้กลับมาอีกครั้ง แต่ว่าถังจงจงก็เป็นคนอ่อนแอและหูเบาครับ ในสมัยแรกอ่อนแออย่างไร สมัยที่2ก็อ่อนแออย่างนั้น ในยุคแรกเชื่อคำของฮองเฮาตระกูลเว่ย ครั้งนี้ก็เชื่อของฮองเฮาคนที่สองซึ่งก็มาจากตระกูลเว่ยเหมือนกันนั่นแหละครับ ซึ่งฮองเฮาตระกูลเว่ยเนี่ยนะครับเว่ยไม่ใช่เว่ยเว่ยเนี่ยนะฮะ ก็ทำการควบคุมจักรพรรดิแล้วก็เข้าแทรกแซงกิจการยิ่งกว่านั้นนะครับเว่ยฮองเฮาคนนี้ดันเล่นชู้กับคนรักเก่าก็คืออู่ซานซื่อซึ่งก็คือหลานชายของบูเช็คเทียนนั่นเอง แล้วปรากฏว่าฮองเฮามีธิดาหนึ่งองค์ก็คือองค์หญิงอัลเลอร์ซึ่งทำให้เกิดข้อถกเถียงอย่างมากเลยนะครับว่าองค์หญิงอัลเลอร์เนี่ยสรุปแล้วเป็นลูกของใครกันแน่ระหว่างถังจงจงกับอู่ซานซื่อแต่ว่าเว่ยฮองเฮาและอู่ซานซื่อพยายามอย่างมากเลยนะครับที่จะทำให้องค์หญิงอัลเลอร์เนี่ยได้รับการสถาปนาเป็นรัชทายาทเพื่อจะได้เป็นฮ่องเต้หญิงคนที่สองเหมือนพระนางบูเช็คเทียน แต่มันไม่สำเร็จครับเพราะว่าขุนนางไม่เอาด้วย ปี710ถังจงจงสวรรคตโดยปริศนามีการสันนิษฐานนะครับว่าถูกวางยาพิษโดยเว่ยฮองเฮาซึ่งตอนนั้นเพิ่งจะล้มเหลวจากการให้องค์หญิงอัลเลอร์เป็นรัชทายาทหญิง ก็เลยได้นำตัวหลี่ฉงเหมาโอรสของถังจงจงที่เกิดจากสนมที่มีอายุ18ปีขึ้นแต่งตั้งเป็นรัชทายาทและก็สืบบัลลังก์เป็นจักรพรรดิถังชางโดยมีเว่ยฮองเฮา เป็นผู้สำเร็จราชการแต่การรักษาอำนาจนี้ไม่สำเร็จครับองค์หญิงไท่ผิง ลูกสาวคนเล็กของบูเช็คเทียนแล้วก็น้องสาวของถังจงจงรู้เรื่องนี้เข้าก็เลยทำการรัฐประหารครับโดยร่วมมือกับหลี่หงจีโอรสของถังรุยจง ทำการโค่นล้มอำนาจของเว่ยฮองเฮาแล้วก็ปลดถังชางออกจากตำแหน่งจักรพรรดิหลังจากที่ครองราชย์ได้เพียง17วันเท่านั้นถังชางถูกนำไปกักบริเวณครับแล้วก็สิ้นพระชนม์ตอนอายุ19ปีส่วนเว่ยฮองเฮาและอู่ซานซื่อถูกประหารชีวิต เมื่อยึดอำนาจจากเว่ยฮองเฮาแล้วนะครับก็ได้มีการเชิญให้ถังรุยจงกลับขึ้นมาครองราชย์เป็นครั้งที่2ซึ่งก็เป็นสิทธิ์แต่เดิมครับเพราะว่าเดิมนั้นเนี่ยถังรุยจงอยู่ในฐานะรัชทายาทของบูเช็คเทียนก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมายกบัลลังก์ให้กับถังจงจง แต่ว่าถังรุยจงครองราชย์ครั้งนี้อายุมากแล้วครับครองราชย์ได้เพียง2ปีก็สวรรคตในปี713ขณะอายุ51ปีโอรสคือหลี่หงจีก็เลยขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังเสวียนจง เมื่อถังเสวียนจงขึ้นครองราชย์ครับสถานการณ์บ้านเมืองหลังจากรัชสมัยบูเช็คเทียนนับว่าเป็นมีความปั่นป่วนอย่างมากเนื่องจากภายในเวลาไม่กี่ปีเปลี่ยนจักรพรรดิหลายคนเหลือเกินถังจงจงก็อ่อนแอครับจนอำนาจการเมืองทั้งหมดตกอยู่ในเงื้อมือของเว่ยฮองเฮาซึ่งทะเยอทะยานจนถึงอยากจะยึดอำนาจโดยการนำจนนำมาสู่การยึดอำนาจโดยการนำขององค์หญิงไท่ผิงซึ่งก็ทะเยอทะยานไม่แพ้กัน อย่างที่เราย้อนกลับไปตอนที่แล้วนะครับในช่วงปลายรัชสมัยบูเช็คเทียนองค์หญิงไท่ผิงก็เคยขอตำแหน่งรัชทายาทหญิงมาก่อนเช่นเดียวกัน ทั้งเสวียนจงรู้ดีครับว่าหากปล่อยให้องค์หญิงไท่ผิงเติบใหญ่ไปเรื่อยๆพระองค์เนี่ยจะเริ่มเข้ามาแทรกแซงการเมืองแล้วก็บีบบังคับพระองค์เพื่อผลประโยชน์อย่างแน่นอนดังนั้นทั้งเสวียนจงก็เลยตลบหลังพันธมิตรเก่าด้วยการทำการกวาดล้างขุมกำลังขององค์หญิงไท่ผิงเพื่อนำสันติสุขคืนสู่แผ่นดิน ยุคสมัยของถังเสวียนจงนะครับถูกขนานนามว่าปฐมศักราชแห่งความรุ่งโรจน์เพราะว่าเกิดจากการปฏิรูปการปกครองการกวาดล้างกังฉินและทรงทำให้ฉางอันมีประชากรเกิน1ล้านคนได้สำเร็จแล้วก็ทำให้ฉางอันกลายเป็นเส้นจุดหมายปลายทางของเส้นทางสายไหมแล้วก็ยังรุ่งเรืองด้วยศิลปวิทยาการจนฉางอันกลายเป็นศูนย์การเจริญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของโลกในยุคนั้น ถังเสวียนจงนะครับมุ่งมั่นในการฟื้นฟูราชวงศ์ถังให้รุ่งเรืองเหมือนกับสมัยของถังไท่จงอีกครั้งหนึ่งดังนั้นครับก็เลยทำการปฏิรูปการปกครองให้เหมือนกับสมัยของถังไท่จงโดยเฉพาะการเปิดกว้างเพื่อรับฟังความคิดเห็นแล้วก็คัดเลือกขุนนางมากฝีมือเพื่อทำให้การบริหารงานของพระองค์มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่หลังจากที่ทำงานหนักมา 40 ปีครับบ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นดังหวังจริงๆและตอนที่บ้านเมืองกลับมาเจริญรุ่งเรืองตอนนั้นเองครับถังเสวียนจงก็อยู่ๆก็คลายมือจากงานราชกิจครับทรงเริ่มเหนื่อยล้าแล้วไม่อยากจะทำงานราชกิจอีกและในปี 744 ครับทรงก็รับนางสนมนางหนึ่งชื่อว่าหยางอี้หวันซึ่งเราจะรู้จักกันดีในชื่อของ หยางกุ้ยเฟยครับสตรีผู้มีความงามหยาดฟ้ามาดินเป็นหนึ่งในสี่สาวงามแห่งแผ่นดินจีนผู้ได้ฉายาว่ามวลผกาละอายนางซึ่งมีความหมายว่าความงามของนางเนี่ยแม้แต่ดอกไม้ที่สวยงามก็ต้องยอมแพ้ให้ครับซึ่งมันก็มีไปคล้องกับเรื่องเล่าตำนานที่เกี่ยวกับหยางกุ้ยเฟยคนนี้นะครับว่า กลิ่นตัวของหยางกุ้ยเฟยเนี่ย หอมหวนยวนใจมีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้แรกแย้ม นะครับก็เลยไม่น่าแปลกครับ ตัวก็หอมใครก็อยากจะดมสวยก็สวยกิริยาก็ดีเอาใจก็เก่งใครจะไม่โปรดล่ะครับถังเสวียนจงลุ่มหลงหยางกุ้ยเฟยมากครับลุ่มเอาหนักมากถึงขั้นทอดทิ้งราชกิจแล้วก็ขลุกตัวอยู่แต่กับหยางกุ้ยเฟย การทอดทิ้งราชกิจลุ่มหลงสตรีของถังเสวียนจงนะครับเปิดโอกาสให้หลี่หลินฟู่เสนาบดีเข้ากุมอำนาจในราชสำนักทำการโยกย้ายสับเปลี่ยนขุนนางตามอำเภอใจชอบแล้วก็ไปสร้างความตึงเครียดให้กับบริเวณชายแดนทิเบตถูเจี้ยนแล้วก็เกาหลีรวมถึงทางใต้ในยูนานก็เกิดการจลาจลขึ้นหลังจากที่หลี่หลินฟู่เสียชีวิตหยางกัวจงพี่ชายของหยางกุ้ยเฟยก็เข้ากุมอำนาจราชสำนักแทนครับคราวนี้เลวร้ายหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าหยางกัวจงนะครับถืออำนาจบาตรใหญ่ช่อราชบังหลวงเอาขุนนางออกเป็นว่าเล่นแล้วก็เอาคนตระกูลหยางเนี่ยเข้าไปแทนที่ ผลที่เกิดนะครับทำให้ระบบจัดสรรที่ดินและการเกณฑ์ทหารเกิดการล้มเหลวส่งผลให้เกิดข้อขัดแย้งกับอันลู่ซันแม่ทัพชายแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือทำให้อันลู่ซันอ้างเรื่องนี้นำกำลังบุกฉางอันในปี 755 ถังเสวียนจงและหยางกุ้ยเฟยต้องอพยพหนีลงใต้ บรรดานายทหารที่โกรธแค้นอยู่แล้วครับก็รุมจับกุมแล้วก็รุมสังหารหยางกัวจงเสียจากนั้นก็บีบให้ถังเสวียนจงประทานความตายให้กับหยางกุ้ยเฟยแล้วก็เดินทัพต่อไปจนถึงเสฉวนและในปี 756 อันลู่ชานก็ประกาศถอดถังเสวียนจงลงจากตำแหน่งจักรพรรดิแล้วก็สนับสนุนรัชทายาทหลี่เหิงขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังซู่จง แต่ปรากฏว่านะครับเหตุการณ์มันไม่ได้สงบลงตามไปด้วยเพราะว่าเกิดการแตกแยกในหมู่การทหารในหมู่ฝ่ายทหารครับแล้วก็เกิดการปล้นชิงราษฎรไปทั่วในปี 757 อันลูซานถูกสิงฉีลูกชายสังหารเป็นโอกาสให้ฝ่ายราชวงศ์ถังยกทัพกลับมายึดเมืองฉางอันแล้วก็ลั่วหยางกลับคืนมาได้สำเร็จแต่แล้วในปี 758 ครับ สื่อซื่อหมิงลูกน้องเก่าของอันลูซานก็ก่อกบฏที่ปักกิ่งสังหารสิงฉีแล้วก็นำทัพบุกเมืองลั่วหยางแต่ในปี 761 ระหว่างการบุกลั่วหยางสื่อซื่อหมิงก็ถูกเฉาอี้ลูกชายตัวเองประหารสังหารตัวเองเช่นเดียวกัน ทำให้กองทัพเนี่ยระส่ำระสายฝ่ายราชวงศ์ถังได้โอกาสตีโต้กลับเฉาอี้พ่ายแพ้ฆ่าตัวตายเหตุการณ์กบฏอันลู่ซาน ที่กินระยะเวลานาน8ปีก็สิ้นสุดลงในปี 763 ความเสียหายร้ายแรงที่เกิดจากการกบฏครั้งนี้นะครับเป็นเหตุให้ยุคทองของราชวงศ์ถังดับวูบลงครับและไม่อาจจะฟื้นคืนกลับมาได้อีกเลย ปี 762 นะครับอดีตจักรพรรดิถังเสวียนจงสวรรคตขณะอายุ 77 ปีถังซูจงที่ครองบัลลังก์อยู่นั้นนะครับเมื่อกบฏอันลุซานจบลงแทนที่เขาจะใช้โอกาสนี้ในการกอบกู้บ้านเมืองกลับคืนมาปรากฏว่าถังซูจงนะครับ อ่อนแอจนอำนาจทั้งหลายในราชสำนักตกไปอยู่ในมือขันทีที่ชื่อว่าหลีฟู่กัวครับงานราชกิจทั้งหมดต้องผ่านขันทีหลีทั้งสิ้นขันทีหลีทั้งสิ้นครับและในปี 762 หลี่ฟู่กัวก็ปลงพระชนฮองเฮาสกุลจางของกังซุของถังซู่จงจากนั้นถังซู่จงก็สวรรคตตามไปในปีเดียวกันขณะอายุ 51 ปีหลี่ฟู่กัวยกรัชทายาทหลี่อี้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังไต้จง แต่ปรากฏว่าทรงก็เป็นฮ่องเต้ที่ไร้ความสามารถครับหลี่ฟู่กัวเป็นผู้สำเร็จราชการและแม้ว่าถังไต้จงจะส่งมือสังหารไปสังหารหลี่ฟู่กัวได้สำเร็จแต่พระองค์ก็กลับไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินให้ อำนาจทั้งหลายก็เลยถูกจัดสรรแบ่งกันเองในหมู่ขุนนางจนกระทั่งสวรรคตในปี 779 พระราชโอรสก็ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังเต๋อจง ถังเต๋อจงเนี่ยนะครับพยายามอย่างมากเลยครับในการรวบรวมอำนาจเรียกว่าดึงอำนาจที่กระจายไปอยู่ในหมู่ขุนนางกลับมาสู่ตัวจักรพรรดิโดยเริ่มจากการสร้างภาพลักษณ์ของการเป็นฮ่องเต้ที่ขยันและก็ประหยัดจากนั้นก็ออกกฎหมายต่างๆครับเช่นการปฏิรูปการคลังกฎหมายภาษีใหม่และความพยายามสลายอำนาจขุนนางท้องถิ่น แต่การกระทำของพระองค์นะครับทำให้ทรงขัดแย้งกับพวกขุนนางและเจ้าที่ดินโดยตรงและส่งผลให้เกิดกบฏหลายครั้งทำให้ทรงต้องปราบกบฏจนเกือบจะทำลายพระองค์แล้วก็ราชวงศ์ถัง หลังจากนั้นนะครับถังเต๋อจงก็ไม่ได้ไว้ใจขุนนางอีกเลยครับแต่ทรงกลับให้ความไว้วางใจกับพวกขันทีแทนครับพวกขันทีก็เลยกลับเข้ามามีอำนาจในราชสำนักอีกครั้ง ความหวาดระแวงของพระองค์นะครับถึงขั้นตั้งขันทีเนี่ยเป็นเสนาบดีแล้วก็ไม่ยอมมอบอำนาจใหญ่ๆให้กับขุนนางเลยจนกระทั่งในปี 805 ถังเต๋อจงสวรรคตครับพวกขันทีได้ยกหลี่สงโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังซุนจงแต่ฮ่องเต้องค์นี้ร่างกายอ่อนแอสุขภาพย่ำแย่ครองราชย์ได้184วันพวกขันทีก็บีบให้สละราชสมบัติเป็นไท่ซ่างหวงและก็สถาปนาหลี่ชุนโอรสขึ้นเป็นจักรพรรดิถังเสียนจง ส่วนถังซุนจงหรือซึ่งเป็นไท่ซ่างหวงได้แค่3เดือนก็สวรรคตนะครับ นักประวัติศาสตร์ก็เลยเชื่อว่าพวกขันทีนี่แหละที่ปลงพระชนถังซุนจง รัชสมัยของถังเสียนจงนะครับเป็นยุคที่ดูเหมือนว่าราชวงศ์ถังจะฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้นั่นเพราะว่า ถังเสียนจงนะครับสามารถเข้าควบคุมอำนาจในกลุ่มขุนนางได้แต่ทรงแล้วก็ทรงสามารถแต่งตั้งผู้ว่าการรัฐแล้วก็ปราบปรามกลุ่มอำนาจทั้งหลายได้ด้วยเช่นกันทั้งยังให้เชื้อพระวงศ์ถังเนี่ยนะครับกลับไปครองตำแหน่งเหมาะที่เหมาะสมเพื่อดึงอำนาจกลับสู่ราชสำนักแต่ว่าพระราชอำนาจที่ถังเสียนจงมั่นใจนักมั่นใจหนาว่ากลับมาเป็นของพระองค์แล้วนั้นแท้จริงแล้วมันเกิดจากการที่พวกขันทีช่วยเหลือพระองค์มาตลอดและเมื่อถังเสียนจงต้องการใช้อำนาจซึ่งไปขัดกับความต้องการของขันทีถังเสียนจงก็ถูกขันทีปลงพระชนในปี 820 ขณะอายุ 42 ปี โอรสหลี่เฮงที่เกิดจากนางสนมและก็ได้รับการสนับสนุนจากพวกขันทีได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังมู่จงปรากฏว่าถังมู่จงทำให้ราชอำนาจที่ถังเสียนจงอุตสาหะเอาคืนมานั้นต้องมีอันหลุดมือไปในที่สุดครับราชสำนักในสมัยถังมู่จงมีแต่ความแหลกเหลวครับการโกงกินเกิดขึ้นทั่วหน้าขุนนางขันทีแย่งชิงอำนาจกันเองขุนศึกหัวเมืองก็เริ่มมีอำนาจอิสระจนเมืองหลวงควบคุมไม่ได้เศรษฐกิจเสื่อมถอยส่วนกลางเก็บภาษีได้ไม่ได้ผล แต่และที่สำคัญคือแทนที่ถังมู่จงจะมุ่งหน้าแก้ปัญหาราชการบ้านเมืองปรากฏว่าถังมู่จงไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้เลยครับเขามีชื่อเสียงในการสร้างความบันเทิงส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ดื่มสุราจัดงานเลี้ยงซึ่งใช้เงินทองไปจำนวนมหาศาลในขณะที่คลังกำลังมีปัญหา ในปี 824 ถังมู่จงสวรรคตกระทันหันครับขณะอายุ 30 ปีทำให้โอรสคือหลี่จ้านซึ่งยังเด็กมากครับได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังจิงจงครองราชย์ได้เพียง 2 ปีเท่านั้นครับขันทีที่นำโดยหลิวเค่อหมิงก็ปลงพระชนในปี 826 ขณะอายุ 17 ปีแล้วขันทีก็สถาปนาหลี่ฮั่งโอรสของถังมู่จงน้องชายของถังจิงจงขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังเหวินจงครับ ถังเหวินจงเนี่ยนะครับเป็นฮ่องเต้ที่ได้รับการยกย่องว่ามีปรีชาสามารถใฝ่รู้ใฝ่เรียนโปรดการศึกษาปรัชญาและวรรณกรรมทรงพยายามฟื้นฟูขนบธรรมเนียมขงจื้อในราชสำนักครับซึ่งเป็นความพยายามในการฟื้นฟูพระราชอำนาจของจักรพรรดิสังยังทรงตั้งใจที่จะขจัดการทุจริตแล้วก็อำนาจขันทีแต่ทว่าความพยายามของพระองค์ก็ถูกขัดขวางอย่างหนักครับเพราะว่าพวกขันทีได้ยังครอบครองราชสำนักอย่างเข้มแข็งไปแล้วซึ่งเกิดจากการที่พวกเขาสามารถแต่งตั้งและปลดจักรพรรดิได้หลายต่อหลายองค์ซึ่งท้ายที่สุดถังเหวินจงก็ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือกำจัดอำนาจของขันทีออกไปได้ อีกทั้งนะครับการแข่งแย่งอำนาจการลอบสังหารและการกบฏในหัวเมืองยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกครับมีแต่แย่ลงแย่ลงและปัญหาก็มากขึ้นจนแก้ไม่ได้ถังเหวินจงเมื่อเห็นอย่างนี้ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีถังเหวินจงก็ ไม่ทำอะไรเลยครับวางมือทางการเมืองไปดื้อๆปล่อยให้พวกขันทีเข้ากลุ่มอำนาจในราชสำนักต่อไป ถังเหวินจงสวรรคตในปี 840 โดยที่ทรงไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยสักอย่างให้มันสำเร็จแล้วก็ทำให้ราชวงศ์ถังเสื่อมถอยยิ่งกว่าเดิมอีกครับ ถังเหวินจงนะครับไม่มีรัชทายาทครับเป็นผลให้หลี่ยานโอรสของถังมู่จงซึ่งเกิดจากสนม ได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังวูจง ซึ่งเป็นช่วงเรียกได้ว่า สมัยถังวูจงเนี่ยเป็นช่วงเวลาพักหายใจครับก่อนที่ราชวงศ์ถังจะถึงแก่การล่มสลายนั่นเพราะว่าราชวงศ์ถังเหมือนจะมันจะคุมอะไรได้สักอย่างละแม้ว่าจะต้องเผชิญกับอำนาจของขันทีและขุนนาง แต่ว่าทรงกลับสามารถที่จะสามารถประคับประคองควบคุมราชสำนักเอาไว้ได้แล้วก็ยังดำเนินการปฏิรูปราชการแล้วก็ลดบทบาทพวกขันทีได้ด้วยนะฮะแล้วก็ยังรักษาเสถียรภาพระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นเอาไว้ทำให้ราชสำนักเนี่ยสามารถกลับมาสั่งขุนนางในส่วนท้องถิ่นไว้ได้ แต่ว่าความเชื่อของพระองค์เนี่ยแหละครับจะกลายเป็นตัวทำลายเสถียรภาพของสังคมซะเองและก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันได้รับการแก้ไข ถังวูจงนะครับศรัทธาในลัทธิเต๋าอย่างมากครับแล้วก็มีประสงค์อย่างยิ่งที่จะยกลัทธิเต๋าขึ้นเป็นศาสนาประจำชาติแต่ปัญหาก็อยู่ที่ว่า ศาสนาหลักของจีนในยุคราชวงศ์ถังก็คือพุทธศาสนาครับซึ่งถูกยกย่องมาตั้งแต่สมัยถังไท่จงแล้วก็เจริญสูงสุดในสมัยบูเช็คเทียนแต่ถังบูจงเนี่ยเกลียดพุทธศาสนามากครับเพราะทรงเชื่อว่าต้นตอของปัญหาทั้งปวงเกิดจากบรรดาพวกพระสงฆ์ในพุทธศาสนาครับซึ่งได้รับสิทธิพิเศษด้วยการยกเว้นภาษีแล้วก็ได้เงินส่วนแบ่งที่ราชสำนักถวายสนับสนุนทุกปีตามคำสั่งของถังไท่จง และการที่เศรษฐกิจจีนล้มเหลวราชสำนักไม่สามารถควบคุมอะไรต่อมีอะไรได้และไม่สามารถฟื้นฟูอำนาจได้อย่างแท้จริงนี้ถังบูจงโทษทั้งหมดว่าเป็นเพราะพระในพุทธศาสนาดังนั้นถังบูจงก็เลยทำการกวาดล้างพุทธศาสนาครั้งใหญ่ในปี 845 ครับมีการทำลายศาสนสถานจำนวนมากยึดทรัพย์สินของวัดประหารชีวิตพระเณรไม่ก็บังคับสึกเอามาใช้แรงงานการยึดทรัพย์ของวัดพุทธมาเป็นของหลวงเนี่ยนะครับทำให้ท้องพระคลังมันกลับมีทรัพย์ขึ้นมาก็คือมีทรัพย์กลับเติมเข้ามาอีกครั้งทำให้เหมือนสภาพทางการเงินมันจะกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งแต่ว่าการกระทำอย่างนี้มันเป็นเพียงชั่วคราวครับเพราะสุดท้ายเงินที่ได้มามันก็หมดไปและปัญหาที่แท้จริงนั้นก็ไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างถูกต้อง ถังวูจงนะครับนอกจากจะทำลายพุทธศาสนาแล้วและด้วยความที่เขาศรัทธาในลัทธิเต๋าศึกษาลัทธิเต๋าจนคลั่งไคล้มากเนี่ยทำให้เขาปรารถนาที่จะเป็นอมตะครับก็เลยทำการค้นหายาอายุวัฒนะแล้วก็เสวยยาซึ่งมีส่วนผสมของปรอทไปเป็นจำนวนมากทำให้สวรรคตในปี 846 ขณะอายุเพียงแค่ 33 ปีเท่านั้นโดยเชื่อว่าผลเนี้ยมันมาจากการดื่มยาผสมปรอทเข้าไป ถังวูจงสวรรคตโดยไร้ทายาทครับก็เลยพวกขันทีก็เลยเชิญหลี่เฉินโอรสของถังเซียนจงแล้วก็เป็นพระปิตุลาของถังวูจงเนี่ยมาขึ้นครองราชย์ครับ เป็นจักรพรรดิถังส่วนจงพระองค์เป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายแล้วครับที่มีพระราชอำนาจและมีความพยายามในการฟื้นฟูราชวงศ์ถัง แม้ว่าตอนนั้นราชสำนักจะถูกครอบงำโดยพวกขันทีแล้วก็พวกขุนศึกแต่ว่าก็ทรงรักษาเสถียรภาพบ้านเมืองเอาไว้ได้นะฮะจนกระทั่งสวรรคตในปี 859 โอรสก็คือหลี่เหวินขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังอี้จงครับแล้วก็เริ่มต้นนับถอยหลังสู่การล่มสลายของราชวงศ์ถังครับราชสำนักตอนถังอี้จงนี้ถูกควบคุมโดยขันทีโดยเบ็ดเสร็จขุนนางที่ประจบสอพลอจะได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นใหญ่เป็นโตครับทำให้บ้านเมืองเนี่ยไม่มีคนที่จะมีความสามารถจริงๆมีแต่การทุจริตเล่นพรรคเล่นพวกล้มเหลวในเรื่องภาษีจากการที่ถังอี้จงลุ่มหลงสุรานารีก็เลยมีการเก็บภาษีมหาโหดครับเพื่อเอามาใช้จ่ายในราชสำนักการจัดการก็ไม่ได้ดีนักส่งผลให้เกิดภาวะอดอยากทั้งที่ไม่ได้มีภัยธรรมชาติอะไรเลยแล้วก็นำมาสู่การก่อจลาจลในหลายพื้นที่ ถังอี้จงสวรรคตในปี 873 โดยทิ้งปัญหาใหญ่ไว้แต่ว่าปัญหานี้ก็ถูกซ้ำเติมครับเพราะว่าผู้สืบทอดจากพระองค์นั้นก็คือลียานซึ่งเกิดจากโอรสองค์เรื่องเกิดจากสนมองค์โปรดเนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังซีจงนี้เป็นพวกไร้ความสามารถครับ ถังซีจงถูกควบคุมโดยขันทีแบบสมบูรณ์แบบครับการตัดสินใจหลายอย่างเกิดจากการที่พวกขันทีอ้างว่านี่คือคำสั่งของฮ่องเต้ทำให้พวกนี้กอบโกยผลประโยชน์แล้วก็กีดกันขุนนางที่มีความสามารถภาษีถูกเพิ่มขึ้นมาหลายอย่างเท่าตัวและเก็บแบบมหาโหดขุนนางทั้งหลายก็ขูดรีดราษฎรเป็นว่าเล่นจนขุนนางท้องที่ต่างแยกตัวเป็นอิสระเกิดกบฏต่อต้านราชวงศ์ถังหลายครั้งครับแต่กบฏที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็นำความล่มสลายมาสู่ราชวงศ์ถังที่สุดก็คือกบฏหวงเชาครับซึ่งเกิดในปี 874 ถึงปี 884 กบฏกันนี้ถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วของราชวงศ์ถังหวงเชานะครับได้นำชาวนาก่อจลาจลทั่วประเทศทั้งยังยึดเมืองฉางอานจนถังซีจงต้องลี้ภัยออกจากเมืองแม้ว่ากบฏนี้จะถูกปราบลงในที่สุดแต่ราชวงศ์ถังก็ไม่มีโอกาสฟื้นตัวอีกเลยครับทั้งยังส่งผลให้ขุนนางในท้องถิ่นเช่นจูเหวินแล้วก็หลี่เค่อหยง ตั้งตัวเป็นอิสระในที่สุดถังซีจงสวรรคตในปี 888 ด้วยอายุ 27 ปีไม่มีทายาทเหล่าขันทีก็เลยแต่งตั้งจักรพรรดิองค์ใหม่ครับก็คือหลี่เจินโอรสอีกองค์ซึ่งเกิดจากสนมของถังอี้จงขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังเจ้าจงและจุดจบก็เดินทางมาถึงแล้วครับ ถังเจ้าจงครองราชย์ภายใต้การชี้นำของขันทีราชสำนักแหลกเหลวถึงขีดสุดระบบราชการถูกทำลายกลายเป็นระบบตามใจขันทีและการที่ขุนศึกประกาศตนเป็นอิสระแล้วก็ยังทำสงครามกับ ถังราชวงศ์ถังหลายครั้งทำให้ถังเจ้าจงถูกพาตัวหลบหนีหลายครั้งจนแทบจะไม่มีวังจะประทับอยู่แล้ว แต่กระนั้นครับขุนนางก็ยังคงใช้อำนาจในมือเป็นว่าเล่น จูเวินหรือจู่ชวนจงขุนศึกในเขตภาคกลางก็เลยทำการเข้ายึดเมืองหลวง ในปี 903 เพื่อเข้าควบคุมราชสำนัก จูเวินนะครับขอให้ถังเจาจงย้ายเมืองหลวงไปที่ลั่วหยางครับโดยในระหว่างการย้ายเมืองนี้เองจูเวินก็ทำการสังหารหมู่ขันทีทั้งหมดครับเพื่อยุติบทบาทของพวกขันทีแต่ว่ามันทำให้จูเวินมีอำนาจมากขึ้นครับจนบรรดาพระราชอำนาจในราชสำนักทั้งหมดย้ายจากมือขันทีมาสู่มือของจูเวินและในปีต่อมาครับคือปี 904 จักรพรรดิถังเจาจงก็สวรรคต จากการที่ถูกจูเวินเนี่ยแหละครับวางยาพิษจากนั้นจูเวินก็เชิญหลี่จัวครับโอรสของถังเจาจงขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังไอตี้โดยมีจูเวินเป็นผู้สำเร็จราชการนั่นหมายความว่าถังไอตี้ไม่มีอำนาจอะไรเลยครับและเวลานั้นราชวงศ์ถังก็ไร้ความสามารถทั้งสิ้นทั้งปวงแล้วครับทำควบคุมอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้วขุนศึกก็แยกตัวเป็นอิสระตั้งตัวเป็นอ๋องเป็นฮ่องเต้กันไปหมดจูเวินเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรละฮะที่จะรักษาราชวงศ์ถังเอาไว้ ดังนั้นในปี 907 เขาก็เลยปลดถังไอตี้ออกจากราชบัลลังก์แล้วก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิโฮ่เหลียงไท่จู่แห่งราชวงศ์โฮ่เหลียงครับแล้วก็ยุติราชวงศ์ถังซึ่งดำรงมา 300 ปีลงไปในที่สุด ถังไอตี้ถูกเนรเทศไปที่เมืองชายแดนแล้วก็ถูกสังหารในปี 908 ขณะอายุ 17 ปีครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของราชวงศ์ถังหลังยุคของพระนางบูเช็คเทียนราชวงศ์ที่เคยเป็นราชวงศ์ที่รุ่งเรืองที่สุดนะครับแล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมจีนความรุ่งเรืองของจีนในหลายยุคสมัยกับล่มสลายลงอย่างไม่น่าเชื่อเลย หลังจากนี้นะครับ <coughs> มันจะเป็นยุคสมัย5ชนเผ่า10อาณาจักรนะครับมีราชวงศ์หลายราชวงศ์เลยจนกระทั่ง มีผู้ที่เข้ามาทำการรวบรวมแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง ผู้ที่เข้ารวบรวมแผ่นดินครั้งนี้นะครับก็จะขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้เช่นเดียวกันและก็เป็นเริ่มต้นยุคสมัยของราชวงศ์ซ่ง นะครับซึ่งจะเป็นตอนต่อไปที่เราจะพูดถึงปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ซ่งนั่นก็คือจักรพรรดิซ่งไท่จู่นั่นเองครับแล้วเรื่องราวของราชวงศ์ซ่งก็จะถูกกล่าวถึงก่อนการมาถึงของยุคสมัยที่คนต่างชาติจะได้มาปกครองแผ่นดินจีนครั้งแรก นั่นคือสมัยของราชวงศ์หยวนหรือมองโกนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมตอนอื่นๆของ The PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ